ทุกท่านครับ
ส่งเสริมศิลปาชีพบัวเชษฐ์และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบัวเชษฐ์ขอขอบคุณที่สอง ท่านพลโทชาญชัยผู้ทอง และคณะด้วยความเคารพอย่างสูง
ปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของราษฎรพระองค์ท่านได้พระราชทาน
เยี่ยมพบปะเพื่อรับทราบความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่
ท่าน ท่านมีมีของเป็น ผ้าห่มก็คิดว่า ไม่แรงไปเลยเนาะแต่ว่ามีมุ้ง ได้ ผ้าไหมชนิดไหนครับเนี่ย ผ้าไหมลาย ลายประดิษฐ์เองหรือว่าเป็นลายผ้าขิดหรือเป็นลายไหม
ไอ้ คนที่ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่บ้านแก่ใหญ่ตอนนั้น
อยู่สุรินทร์ด้วยฝากกันนี้ไว้ให้หน่อยจะนั้นได้เนาะอืม เนี่ยดูหมอมาแต่เราบัตรไหม อ๋อ ได้ได้นำระดับจังหวัดใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ เนอะแล้วไม่ ใช้หมดเลยไหมทั้งหกไร่เลยไหมเนี่ยอบรมมันแหล่งเรียนรู้ไกลเกลี่ยโอ้โหอยู่ในโครงการใช่เออ พูดภาษาอาสาอะไรเนี่ยนะ พูดอย่างนี้ก็สบายเลยนะ อ่า เป็นส้มโอเอาพันธุ์ของนั่นไหมพันธุ์ไอ้ที่เขาว่าดังๆแปลงนี้เลย
ครับ สุดนู้นนู้นห้วยค่ะ
ปกติห้วย
ตอนนี้ก็ไม่กล้วยสลับกัน
ได้น้ำจากนู่น ได้น้ำจากลำเหนียว
แถวนี้ใช้แต่หอมมะลิ
ไม่ใช่ค่ะ
ร้อยห้านี่หนัก
ข้าวเหนียวเออไม่ใช่ข้าว
แล้วก็
เจ้า
สิบห้านี่ก็จะเบา
ดูน้ำมะพร้าวเพลินไปเลย
ภายในเรา
เหรอ
ใช่
เลี้ยงไว้สามัคคีภายในบ้าน
เวลามีงานเวลาลูกหลานมาก็จะได้
ที่กับ
เหรออ๋ออ๋อดูนี่จะหมดแล้ว